สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 13 นาฬิกานะคะ บ่ายโมงครึ่งนะคะในการลงพื้นที่ในการสัมภาษณ์คุณแม่ถนอมนะคะ แม่ถนอมนี้ท่านเป็นประธาน วัฒนธรรมอำเภอของจังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่ก็วันนี้เราได้มาถามท่านถึงเรื่องของ เรื่องเล่านะคะแล้วก็ตำนานและฐานคติ นะคะของกลุ่มแถบชุมชนโบราณแถบนี้นะคะเพื่อที่เราจะไปประกอบสร้างนะคะเป็นชุดการแสดงนะคะขึ้นมา ท่านได้กล่าวว่าตำนานที่นี่นะคะมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับกวางทองนะคะ
ครับโอเคไหม ครับ
ซึ่งกวางทองเนี่ยนะคะก็จะมีนายพรานเนี่ยเขาได้เห็นกวางทอง นะคะแล้วก็
ครับโอเคไหม
ไล่ล่ากวางทองมา
ครับโอเคไหมตอนนี้มั่นใจเลยนะผมเปลี่ยนยาแล้ว
จน มาอยู่ในบริเวณกวางทองก็จะวิ่งมาที่แถบของปราสาททองนะคะก็ทำให้ได้เห็นปราสาททองในปัจจุบัน
ไปแล้ว
นะคะจากนั้นนะคะตัว
วันนี้ก็คน
กวางทองก็ได้ไปโผล่อีกที่หนึ่งนะคะก็ทำให้
ที่เขา แล้วสอบตามไป
พรานในพรานนั้นนะคะก็ เวลาตอนที่
สอง
กวางทองเนี่ยได้เข้าไปสู่ในพื้นที่โบราณสถานเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่ฆ่าไม่ไล่ล่าอะไรต่างๆนะคะ
ก็แบบ
แล้วทีนี้พอเวลา กวางทองได้ออกมาจากเขตพื้นที่วัดนะคะพื้นที่ปราสาททองแล้วนะคะพรานก็ได้ไล่ล่าต่อไปอีกนะคะ
มัน จะไม่ค่อย
ก็จนไปถึงบ้านฉันเพลก็กวางนั้นก็ไปหยุดอยู่ที่บ้านฉันเพล นะคะก็พรานนั้นก็จะทำการยิงหรือทำการไล่ล่ากวางทองนั้นก็ปรากฏว่าเห็นพระภิกษุกำลังฉันภัตตาหารเพลอยู่ในบริเวณแถบนั้นจึงได้กลายเป็นบ้านฉันเพลหรือวัดฉันเพลในปัจจุบันนะคะเราจะทำให้เราได้เห็นว่าในบริบทในเรื่องเล่าต่างๆเมื่อไปประกอบสร้างอยู่ที่ใดที่นั้นก็จะสร้างตามจุดพื้นที่สำคัญนะคะ
ตาม
ก็จะมีเขาข้อมูลจริงมาลักษณะเช่นนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ได้ห่างไปสักพักนึงนะคะแล้วก็กวางทองนั้นก็ได้ไปเดินทางไป
เอาไปแล้ว
อีกแล้วก็พรานนั้นก็วิ่งไล่ล่าอีกจนไป กวางทองนั้นก็ได้ไปหายในที่ปราสาทพระปื๊ดหรือปราสาทแก้วนะคะ
บอกว่าตรง เดี๋ยวนั้นมันปิด
ก็ทำ
ประตู
ให้ ในพรานนั้นไม่สามารถที่จะจัดการกับกวางทองตรงนั้นได้ก็ทำให้ได้ไปเห็นพระในที่ปราสาทพระปื๊ดก็ได้เรียกว่าพระปื๊ดพระปื๊ดพระปื๊ดที่ซ่อนเร้นอยู่ในป่านี่ก็คือเป็นตำนานที่พ้องกันในแถบ
จุดเล็กๆตรงไปแล้วก็เรียกมัน
ชุมชน อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์
ใน
ที่ว่าด้วยเรื่องของ
ภาษาที่อยู่หน้า
ปราสาททองและ
ไม่ต้องไปตรงไป
ปราสาทพระปื๊ดซึ่งถือว่าเป็นบริบทของตำนานที่เกี่ยวข้องกับกวางทองแบบเดียวกันนั่นเองนะคะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่เป็น originality ที่มาจากกลุ่มนักปราชญ์แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ที่กล่าว เป็นนัยยะ
แล้วก็
แล้วก็เท่าเทียมกันอันนี้ก็คือปราสาทนะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชม
อะไร
นี่คือจุดกำเนิดของกวางทองนะคะ
ตัดผม
อันนี้จุดกำเนิดของกวางทองนะคะ นี่คือปราสาททองนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ซึ่งวันนี้เราได้มาไล่ล่านะคะ ติดตามแล้วก็ลงเก็บข้อมูลในบริบทของชุมชนโบราณในดินแดนแถบนี้ทั้งหมดนั่นเองนะคะ